Vivatactic วันนี้จะรีวิวแท็กติกศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกระหว่างเรอัลมาดริดพบกับปารีสแซงต์แชร์กแมง เกมเลกแรกที่ปาร์คเดอแพลงนั้นปารีสเก็บชัยชนะตุนมาได้ก่อนนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ เรามาดู line up สิบเอ็ด ตัวจริงในเกมนี้ของทั้งสองทีมกันนะครับ มาดริดมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูติโบกุตัว คู่เซนเตอร์แบ็กเป็นดาบิดอาราบาคู่กับเอแดมิลิเตาแบ็กซ้ายนาโชแบ็กขวาคาบาคาวกองกลางสามตัวครับเฟเดริโกบาเบเดโทนี่โคลสและลูก้าโมดริช สามกองหน้าครับปีกซ้ายเป็นเวนิซิอุสปีกขวามาโกอาเซนซิโอและคาริมเบนเซม่าเป็นกองหน้าตัวเป้า และของปารีสครับมาในระบบ สี่ สาม สาม เช่นกันผู้รักษาประตูจีจี้ดอนดารุมาคู่เซนเตอร์แบ็กเพสเนลคิมเพมเบ้ยืนคู่กับมาควินยอสแบ็กซ้ายเมนเดสแบ็กขวาฮาคิมี่ สามกองกลางครับเป็นเลโอนาร์โดปาเรเดสมาโกเวลาติและดานิโลส่วนสามกองหน้าครับ line up เอ็มบัปเป้เป็นปีกซ้ายเนย์มาร์ปีกขวาและเมสซี่เป็นกองหน้าตัวเป้า แต่เมื่อเล่นจริงแล้วเอ็มบัปเป้เล่นในทางฝั่งซ้ายครับเมสซี่เล่นฝั่งขวาและเนย์มาร์เล่นเป็น false nine เรามาดูการเล่นเมื่อปารีสครองบอลกันก่อนนะครับ เมื่อปารีสครองบอลทางมาดริดจะ press สูงใส่ทันทีและจะพยายามรุมเข้าตัดบอลในแดนกลางสนามเพื่อเข้าทำ ทางปารีสครับจะ drop เนย์มาร์ลงมากลางสนามเพื่อดึงคาบาคาวให้ออกจากตำแหน่ง เมื่อปารีสแกะ press ออกมาได้จะทำการวางบอลไปที่เอ็มบัปเป้ ส่วนทางมาดริดจะหุบแผงกองหลังเพื่อยืนตั้งรับกันเป็นสามเซนเตอร์แบ็กโดยจะมีมิลิเตาทำหน้าที่ประกบเอ็มบัปเป้ การเล่นของเนย์มาร์วันนี้จะเล่นเป็น false nine โดยจะยืนเป็นกองหน้าตัวกลางซึ่งทำหน้าที่ drop ลงมาหรือฉีกออกข้างเพื่อดึงตัวประกบและเปิดช่องให้กับเอ็มบัปเป้เพื่อเข้าทำในพื้นที่สุดท้าย การขึ้นบอลอีกรูปแบบของปารีสคือถอยปาเรเดสสลับกับเวลติเพื่อลงไปเซตบอลกับเซนเตอร์แบ็ก กองกลางมาดริดจะตามขึ้นมา press ครับ ซึ่งจะทำให้เกิดพื้นที่ว่างกลางสนาม จังหวะนี้เวลติวางบอลมาที่ฮาคิมี่ จากนั้นฮาคิมี่เลี้ยงตัดเข้าในและจ่ายให้เนย์มาร์เอาบอลขึ้นไปทำเกมรุกในพื้นที่สุดท้าย ในช่วงนาทีที่สิบแปดครับเนย์มาร์เดินมากระซิบกับเอ็มบัปเป้เหมือนว่าต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่าง ซึ่งหลังจากนั้นเนย์มาร์ก็สลับมายืนฝั่งซ้ายเอ็มบัปเป้ไปยืนฝั่งขวา โดยมีเมสซี่คอยทำเกมอยู่ด้านหลังครับ ซึ่งทำให้โอกาสในการจบสกอร์นั้นมีโอกาสมากขึ้น และยังมีจังหวะที่เมสซี่ชิงบอลกับเนย์มาร์เพื่อเข้าไปจบในพื้นที่สุดท้าย การเล่นของเมสซี่นะครับในเกมนี้จะ drop ต่ำลงมาเพื่อเชื่อมกับแดนกลาง ทำให้หลายๆจังหวะปารีสมีกองกลางมากถึงสี่ตัว การเซตบอลเพื่อเข้าทำในบางจังหวะปารีสจะเล่นเป็น สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง โดยถอยดาดิโลที่เป็นกองกลางไปเป็นแบ็คขวา และกองกลางอีกหนึ่งตัวอย่างปาเรเดสไปเป็นเซนเตอร์แบ็ค และดันแบ็คทั้งสองข้างขึ้นสูง ภาพนี้ครับ เนย์มาร์ดึงคาบาคาวให้ออกจากตำแหน่ง ส่วนอาเซนซิโอไม่ได้ตามประกบเมนเดสที่อยู่ในพื้นที่ว่างทางริมเส้น ทำให้คิมเพมเบ้วางบอลไปให้เมนเดส เมนเดสพาบอลไปสุดเส้นและตบเข้ามาให้เอ็มบัปเป้ยิง แต่น่าเสียดายครับจังหวะนี้คิมเพมเบ้นั้นออกบอลช้าไปจังหวะหนึ่ง ทำให้เมนเดสวิ่งถล่มตัวล้ำหน้าไปแล้วครับ ทีนี้เรามาดูเกมสวนกลับของปารีสกันบ้างครับ เมื่อปารีสตัดบอลได้จะขึ้นบอลมาที่เนย์มาร์ ซึ่งเนย์มาร์จะถอยลงไปรับบอล จากนั้นก็จะแทงบอลให้กับเอ็มบัปเป้ใช้สปีดเข้าไปทำในพื้นที่สุดท้าย อีกหนึ่งจังหวะครับ ปารีสตัดบอลได้ และขึ้นบอลผ่านเนย์มาร์ เนย์มาร์แทงให้เอ็มบัปเป้ใช้สปีดเข้าไปยิงประตูครับ ทำให้ปารีสขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ สกอร์รวม สองประตูต่อศูนย์ เรามาดูการเล่นของมาดริดเมื่อครองบอลกันบ้างนะครับ มาดริดจะเล่นกันเป็น สี่ สาม สาม โดยเน้นขึ้นบอลทางฝั่งซ้าย แต่ในทางฝั่งขวานั้นจะดันคาบาคาวที่เป็นแบ็คขวาขึ้นสูง และขยับกองหลังเข้ามายืนกันเป็นสามเซนเตอร์แบ็ค โทนี่โครสเล่นเป็นโฮลดิ้งมิดฟิลด์ โดยจะมีโมดริชลงไปเชื่อมบอลในแนวลึก และขึ้นมาเชื่อมบอลกับเวนิซิอุสทางฝั่งซ้ายด้วย ส่วนบาเบเด้จะเล่นเป็นหน้าต่ำอยู่หลังกองหน้า คอยออกไปเชื่อมบอลซ้ายขวา และเข้าไปในกรอบเขตโทษ ส่วนสามกองหน้าครับ เวเนซิอุสจะยืนติดริมเส้นทางฝั่งซ้าย เบนเซม่าที่เป็นกองหน้าตัวเป้าจะคอยออกไปเชื่อมบอลกับเวเนซิอุสและโมดริช ส่วนอาเซนซิโอจะคอยหุบเข้าไปเป็น target ในกรอบเขตโทษ คู่กับเบนเซม่าในจังหวะเข้าทำ เกมนี้การขึ้นบอลส่วนใหญ่จะขึ้นบอลมาที่เวนิซิอุส มีทั้งการวางบอลยาวให้ใช้สปีดและความสามารถเฉพาะตัวไปสุดเส้น และตบเข้ามาในกรอบเขตโทษ โดยจะมีเบนเซม่าและอาเซนซิโอคอยจบสกอร์อยู่ในกรอบเขตโทษ ส่วนการเซตเกมเข้าไป มาดริดจะสร้างพื้นที่ให้กับเวนิซิอุส โดยใช้เบนเซม่าและลูก้าโมดริชเป็นตัวเชื่อมบอล โดยจังหวะสุดท้ายที่จะเข้าทำ เบนเซม่าจะวิ่งกลับเข้ามาในกรอบเขตโทษ แต่ในช่วงครึ่งแรก ปารีสก็จัดการกับเวนิซิอุสได้ดีครับ พอเข้าสู่ช่วงครึ่งหลัง ปารีสที่นำอยู่ก็เริ่มผ่อนเกมและดึงจังหวะให้ช้าลง ส่วนทางมาดริดก็ทำการเพรสซิ่งสูงใส่ และจังหวะนี้ต้องชมความขยันของคาริมเบนเซม่าที่ไล่เพรสซิ่งไปถึงผู้รักษาประตู ทำให้ดอนดารุม่าออกบอลพลาดมาเข้าทางเวนิซิอุส และเวนิซิอุสจ่ายกลับมาให้เบนเซม่ายิงตีเสมอ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง สกอร์รวม หนึ่ง ประตูต่อสอง และประตูที่สองของมาดริดเริ่มจากที่เนย์มาร์จ่ายบอลเข้ากลางให้เมสซี่ แต่โดนลูก้าโมดริชตัดบอลได้ โมดริชพาบอลลากขึ้นมาจากหน้ากรอบเขตโทษฝั่งตัวเอง และจ่ายให้เวนิซิอุสในพื้นที่ว่าง เวนิซิอุสย้อนบอลคืนให้โมดริช โมดริชแทงทะลุช่องให้กับเบนเซม่า ยิงขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่ง สกอร์รวม สองประตูต่อสอง และหลังจากนั้นเพียงไม่กี่วินาทีครับ ปารีสเอาบอลมาตั้งกลางสนาม พอเริ่มเคลียร์บอลเท่านั้น มาดริดก็เข้าเพรสซิ่งใส่ทันที และเป็นโรดิโกโกเอสแทงให้กับวินิซิอุส จังหวะนี้มาคินยอสตัดบอลพลาด และบอลมาเข้าทางเบนเซม่า ดีดลูกนี้เข้าไปเป็นแฮตทริกของตัวเอง และทำให้มาดริดเข้ารอบด้วยสกอร์รวมสองเลก สามประตูต่อสอง ส่วน Man of the Match ในเกมนี้จะเป็นใครไปไม่ได้ครับ นอกจาก เดอะคาริม เอฟ วัน เบนเซม่า และทั้งหมดนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของแท็กติกในเกมนี้ ก่อนจากไปช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ